ตัวใหญ่ไหมคะ นึ่งปลานิลค่ะ เนี่ยมีส่วนหางเนี่ยนี่หมักแล้วนะคะนี่ ไม่ต้องหมักเยอะนะคะเอาแค่ซอส แล้วก็กระเทียมสัก 2-3 กลีบแล้วก็ นี่ค่ะ เราสวแล้วนะคะ ซอสก็พอไม่ต้องน้ำปลา นี่สุดแล้วค่ะ แล้วก็ตะไคร้หน่อยนึง นี่ค่ะใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้ค่ะตะไคร้ ชอบเยอะก็ใส่เยอะได้ ตะไคร้ตะไคร้ นะคะ สักหน่อยหนึ่งว้าว
นี่นึ่งปลาเด้ออันนี้นึ่งปลานึ่งปลาใส่บวบใส่หลายอย่าง
หนึ่งปลาว้าวบวบ จ้ะอันนี้รูปบักค่ะ แคนาหมากแคนา เพกาค่ะเพกา นี่เพกาค่ะเพกา บวบบ้านเฮานี่ค่ะคุณปู เอาลงให้แก่ละก็มี แต่ว่ากินข้างในได้ค่ะ นี่ละจ้ะ นี่ เห็นไหมคะ ชั้นที่สองเราเป็นปลาค่ะปลาเราก็ อันนี้ตำลึงบ้านเราค่ะ ตำลึงค่ะตำลึงตำลึงริมรั้ว เห็นไหมคะนี่คืออะไร อันนี้คือใบแมงลักค่ะใส่ทั้งต้นเลย จะได้หอมหอม นี่ตำใส่แล้วก็ต้องทุบใส่อีกนะคะ วางข้างบนกับข้างล่างเลยค่ะ เห็นไหมคะ ว้า ปู่คะขอตะพี่หน่อยค่ะปู่ นี่ค่ะนี่ค่ะ ว้า นี่ นี่ค่ะ ทานด้วยกันนะคะ อร่อยแน่เลยค่ะวันนี้ อร่อยอร่อยค่ะชิมสิคะปู่ ปู่คะชิมให้หน่อยค่ะนี่ นี่ นี่ค่ะมีน้ำพริกด้วยนะคะนี่ ว้าว น้ำพริกสูตรใหม่ค่ะ นี่คือส่วนที่ปู่ชอบที่สุด <laughs> ปู่นี่ย่าอยากให้ปู่ชิมวันนี้นี่ เนี่ยมาแค่นานี่ค่ะ ชิมสิคะปู่ยังไง แค่นาค่ะแค่นานี่ค่ะแค่นา ยังไงคะ ยังไงคะปู่ นี่ปู่อยากได้นักนี่ชิมดูสินี่ นี่
พอแล้วพอแล้ว
นี่ค่ะ นี่